สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับตลาดนัดบ้านหนองขามมาพ่อกับพ่อ พ่อใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อใจเป็นเจ้าของตลาดนัดเนาะพ่อใจพ่อกันอยู่ตลาดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
วันนี้วันที่20ครับ
20เนาะวันจันทร์ที่20ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองขาม อำเภอหนองขาม เอ้ยตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเนาะครับผมพ่อเปิดทุกวันจันทร์เนาะ
ทุกวันจันทร์ครับ
เออครับครับเอาพ่อวันนี้งัวมาหลายบ่พ่อ
วันนี้บ่หลายวันใดครับเมื่อไหร่ หลังปีใหม่แล้วบ่หลายวันใด
ตั้งแต่หลังปีใหม่มาไม่ค่อยมีงัวเตี่ย
ครับ
ได้ซื้อได้ขายกันดีป่ะพ่อ
พอได้ซื้อขายกันอยู่ครับ
หักงัวบ่หลาย
ครับมันเป็นประเภทหัวเนี่ยครับ
โอ้งัวเนื้ออยู่ครับราคาดีไปไหนราคามัน
ราคาละ10,000 กว่าบาท <laughs> ครับ
เนาะมันขึ้นจังน้อยบ่
มันยังไม่ขยับเลยฮะ
ครับอ๋อครับ
ยังอยู่ทรงตัว
ทรงตัวอยู่เนาะแต่ก็ได้ขายจังงัวเนื้อเนาะ
ครับ ครับ
เอาเขาครับขออนุญาตไปเดินทางต่อแล้วพอเด้อ
ครับครับ
ครับผมเอาไปเบิ่งก่อน
ฮะ
พ่อกับหอยชัยหอยชัย สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ สวัสดีเพิ่นคุมหน้าคุมตาเอาไปเห็นเลยวะเนี่ย <laughs> อะไรมาได้ไหนมา
มันนี่เป็นบัฟครับ
ฮะได้ยังมา
แมงว่าตัวนี้ก็บัฟฟาโลครับ
โอ้บัฟฟาโลบัฟฟาโลเผือกเนี่ย
จ้าแมน
เดี๋ยวอันจังใดหนังวะตัวเนี่ยเป็น
ลองไว้15,000 บาทต่อรองได้ค่ะวัวสาว
15,000 บาทต่อรองได้วัวสาวเนาะ
จ้า
จากปีแล้วนี่เหรอ
สาวสดสดซิงซิงว่ากับสี่สองปีนี่แหละค่ะ
ยังไม่เคยนั่งได้ทับกับเที่ยวเนาะ
ข้าเจ้าเลี้ยงลามลืมจังไดบุค่ะมันก็สิขึ้นไตวายอยู่ดอกว่าของบ่ได้เซิง
เออเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
เอาให้ใช้บอกเบอร์เลยนะมา
เฮ็ดเขาอยู่แต่ว่าขางหนึงเฮ็ดบ่อยู่ขางหนึงขึ้นมาหน่อยหนึง
โอ้เพิ่นเฮ็ดบ่เบิด
จ้าขางทั้งนั้นนี้ขึ้นมาหน่อยหนึง
เอาให้ใช้บอกเบอร์เนี่ย
จ้า086
ครับ
233 9373
ครับ เป็นได้ปีไหมขายดีปะ
กับพอได้ใส่อยู่ค่ะ
โอ้ได้ขายดีอยู่เนาะเอาขอมันมาได้ให้ใช้เด้อครับผม
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับครับผมครับ ของให้ใช้ครับ สูงกว่าประมาณ145ได้ครับเนี่ย15,500เป็นเปิดไว้ อันนี้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่
บ่เอาไว้ ไปได้แม่ไทยแต่เปลี่ยนเจ้าซื้อแม่บาท บ่แม่นาวแม่ไทยมักแม่ไทยวะ ไอ้ที่ซื้อแม่บาทให้แม่ไทยแม่ลูกเนี่ย
พ่อของผู้ใดนี่พ่อ
ผมเนี่ยครับ
พ่อเปิดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยว่า17ครับ
แม่ลูกลูกผู้เนาะ
ครับแม่ลูกลูก
ลูกแม่ทับยังไง
ยังครับ
17,000โอ้ลูกก็หล่อด้วยเนาะ
หล่อดีพ้นโลกคุณนะ
ต่อได้อีกอยู่แม่ลูก17,000เป็นลูกที่ไหนพ่อนี่เหรอ
ลูกแรกเด้อ
ลูกแรกเนาะ17,000 เพชรแดงครับ นี่เบิ้งลูกเขาครับ เบิ้งสถานการณ์งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องมื้อนี้ตลาดนี้เป็นตลาดงัวเลี้ยงงัวงามครับพี่น้อง งัวเนื้อก็บ่ค่อยหลายแล้วก็มีอยู่แต่ก็นั่น เปิดไป17,000
ไปก็ได้เมียไทยยังวะ ไป เจ้าจะเอาเท่าไหร่ 10,000ไง
โทษนะครับเด้อ
เอาหัวหน้าบ่ซื้อเสีย
เขามีได้ยังวะ ใส่ทั้งรถเตี่ย
เทั้งรถครับ
เออได้ มาหลายบ่
ผมซื้อเป็น ซื้อเป็นตัวหนึ่ง
ซื้ออยู่นี่น้ำเตี่ย จะไปเบิ่ง
ทุนหลายหัวหน้า เอา 5,700นะไป จักแล้ว ก็ซื้อมา5,000 เจ้าเด็กผม
7,000ครับ
ซื้อมา15เนี่ยว่า
ลูกโกโก้อยู่
ว่าไดก็ตั้งว่าจะให้อะไรมา ไม่ซื้อมาไม่แม่นั่นลงนะ
ครับ มาเบิ่งสายควายดอนครับพี่น้องเอ้า สายดอนสายเผือกครับพี่น้อง เป็นตัวผู้ตัวแม่วุ้นเนี่ย ตัวแม่ ใช่หรอวะนี่ นี่ก็ตัวแม่ครอบครัวเด้อวะนี่
ว้าวหัวเนี่ยตอนนี้
เจ้าที่ไปถามราคาเพิ่นให้เด้อครับเด้อหาเจ้าของเพิ่น ครับลูกตัวแม่ ลูกตัวเมียลูกจะเรียนคือพ่อหนัง
ลูกแดง
ลูกแดงลูกเป็นลูกแรกลูกที่ไหนพ่อ
ลูกสอง
เป็นลูกที่สองแม่ทับยังหนึ่ง
บ่ว่าท่านทับ
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้22
22,000
22
พ่อมีเบอร์บ่ฝากบ่
0935469025
0935469025พ่อยังครับผม
พ่อหลอด
พ่อหลอดเนาะพ่อหลอดบ้านอยู่ไหนครับเกียงคอเนาะเอาโอ้พ่อห้อยหลอด เห็นได้ชื่นชื่อเอาอันนี้ครับเบอร์ก่อน สาวสอง 22,000ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกก็งามดีอยู่ครับพี่น้องสีแดงดีอยู่ เอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องลูกก็สูงอยู่ประมาณ120 115บวกลบ มาใช้เฉพาะไป ถามอีกนะ อันควายงามๆของเจ้าจ้ะ
จ้าแม่จ้า
จักบาทครับ
อ่า
สามนางนะ
ตัวซ้ายมือฟังพุ่นเนาะตัวซ้าย15,000ตัวกลาง25,000ตัวขวา20,000
อ๋อของห้อยชัยเนาะเอาครับครับเอาครับ
แม่นจ้า
เอาฝากเบอร์อีกรอบนึงเอา
0862339373
เฉพาะห้อยเฉพาะไอ้ควายเผือกเมื่อกี้นี่เนาะเอาครับครับครับ
จ้า
ครับพ่อตัวเราแล้ว อันนี้เท่าไหร่วุ้เนี่ยของเพื่อนไทยไว้เนี่ย แต่กระทบด้วยเนี่ย
อะไรว่าห้องสาวกว่าบาทนะ
กระทบด้วยเนี่ย
ของพ่อยังกันนะพ่อกู้ติดซื้อ
อืม
อ๋อออกบ้านมาหากินเขายี่หลีตัวนี้
พ่อเสียได้ยังมาพ่อเสีย ฮะ ใส่ของเจ้า ขายดีดิ
ขายดีเด้
ขายซื้อๆดิ
จับสองโค้มแต่ขายอยู่เนี่ย
จับอยู่นี่ขายอยู่นี่เลยนั่น
มาแต่บ้านบ่ได้ขาย
เออผัดมาซื้ออยู่นี่ได้ขาย เอาเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับพี่น้อง
เป็นวัน ขอรอเจ้าบาท
ก็ถ่ายบรรยากาศไปน้ำครับพี่น้องมื้อเนี่ยมีงัวเข้ามา หลายอยู่ครับแต่ห่างกับบ่หลายคือจังชุด เที่ยวแล้วครับผม งัวเริ่มหน่อยลงคือกันละเนี่ยก็ได้ โอ้พ่อครับสวัสดีครับ พ่อผู้ใดเนาะนี่เนาะ
ของผมนี่นะครับ
โอ้เป็นจังไดลูกก็หลายแท้นี่พ่อ
มันเป็นงัวลูกแฝดครับผม
โอ้ลูกแฝดติโอ้แฝดผู้เมียติเมียทั้งคู่
ครับ แฝดถูเนี่ย
โอ้ได้จังไดแล้วนี่พ่อเนี่ย
ห้องไว้35ครับ
35,000เนาะ
ครับผม
แม่เขาทับยัง
ยังครับยัง
อันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่เนี่ยครับแฝดเนี่ย
ลูกสามครับ
แฝดสามเดีย
ลูกตัวที่สาม
โอ้ลูกคอกที่สามแต่คอกนี่เป็นแฝด
ครับ ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะพ่อให้คนอย่างมัก
0611678605ครับ
0611678605เนาะ
ครับผม
ครับอีพ่ออย่างครับผม
พอใช้ครับ
ครับพ่อชัยเนาะครับเอาขอ เดี๋ยวครับเบิ่งเด้อแฝดผู้แม่ติเหรอ
ครับครับ
แฝดผู้แม่เนาะ
ถูกแม่
เนี่ย โอ้โอ้โอ้พูดละโอ้พ่อพันน่ะ <laughs> ครับเบิ่งงอแฝดงอแฝด ผู้บ่าวผู้ใดวู้เนี่ย ไม่สิขึ้นหัวดอกหอยต้น ของเจ้าเตี้ย เออผู้บ่าวพ่อพันธุ์ต้นนั่นนะครับสายแฝดครับสายแฝด เอา อันนี้แม่เขาครับเป็นลูกสามครับ เป็นลูกคอกที่สาม เลี้ยงลูกเก่งเยอะเนาะสายแฝดนี่ก็ได้
24,000
เท่าไรก็บนห้องไว้เท่าไรก็ใน 24,000ไทยเบิ้งนะครับเด้อ
24,000ครับ ครับ
เพื่อกำลังจูงเชือกขายกันอยู่เนี่ย
ครับ
24,000เป็นงัวบาซินเนาะว่าลูกผสม
หัวลูกผสม หัวบามัน
สูง
ลูกผสม
ใหญ่ยาว
ครับได้
สูงเท่าไรเนี่ย150ได้บ่เนี่ย ได้ไหม
ที่บ่ใกล้เคียงอยู่หรอก
เนาะ
ครับใกล้เคียงอยู่
ครับคุณห้องไว้24,000ครับไทยเบิ้งพี่น้อง ตัวนี้เป็นเจ้าของเพิ่นผู้ใดอยู่ใส่บุญเนี่ย ครับพ่อกับพ่อจบพ่อจบสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัว
เป็นว่าซีโตครับหมอนะ
เตี้ยขายจากตัวแล้ว
บ่ทันได้ขายอยู่
เอามีตัวไหนเนี่ย
เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่ทั้งรถนะครับ
อ๋อเอาสาวเอาไปลูกนี่ก่อนก็ได้เหรอ
ครับแม่ลูกครับ
ไม่ลูกเป็นลูกยังไงเนี่ย
แม่ลูก ลูกก็เพิ่นก็ว่าทับมาดีอยู่แต่ว่าบ่มีใบเลยครับ
เป็นตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้ลูกเมีย
ลูกเมียครับ
เป็นลูกแรกบ่เหรอ
เป็นหัวลูกแรกครับ
เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ผมเปิดไว้30,000ครับหัวหน้า
เปิดไป30,000ถ้วนเนาะ
ครับ
ผมเป็นลูกแรกแต่ลูกแม่ยังประทับ
แม่ก็ว่าทับแล้วจักสิจังไดนะครับ
แม่ก็ว่าทับแล้ว
รูปลักษณะคือมันสิขึ้นสิคือสิมันสิบ่พันถึงได๋ครับ
อันนี้เด้
อันนี้ลูกพ่อแม่แล่นนำผู้บ่าวครับ
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ผมเอา 6,500
6,500 เนาะ ว่าไว้ เอาบอกเบอร์เนี่ย เอาเดี๋ยวไปใช้รายละเอียด
เบอร์ครับ
ครับผม
087
ครับ
920
ครับ
4275 ครับ
ครับ ห้อยจวบเนาะเอา
ครับผม
ค่อยเขาได้ขายครับเด้อ เอารายละเอียดครับผม 30,000 ถ้วนเนาะตัวนี้เนาะ ฮ้องไว้ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
อยู่ 40,000 กว่า
นี่ก็ผูก ฮ้องไว้ 6,000 อันนี้ของพ่อป่องครับ ฮ้องไว้ 15,000 ครับ เป็นงัวสาวพี่น้องเด้อ ถ่ายให้เบิ่ง
ขายหมดแล้ว
ตัวนี้ฮ้องไว้ 15,000 ครับ เทียบเบิ่งเลยครับเด้อ เนี่ย เขาให้เบิ่ง สูงก็ประมาณ 100
จังบ่คนอยู่วะ มึงว่าอย่าง มันมีเขาโค้งมันจะกิน ไปเกี่ยวกัน ยืมเท่าไหร่ 3,500 เว้ย ขายรถเจ้า
มาเบิ่งงัวแม่สาว ห้อยต้นนี่แม่สาวเนาะ ห้อยต้นเนาะ
ครับ แม่สาว
ยังไม่ได้ทับ นี่ครับ
นั่น แม่นี่ดี ผมไม่เสียเอาไป ตัดสาวหัวเต้า หลานเราขึ้น โอ้ ได้ปลาแดก
ครับ แม่สาวห้อยต้น สีออกครีมๆ ครับ สูงก็ประมาณ 140 ถึงอยู่
งวดตะวันได้ปลาแดก เดี๋ยวไปปล่อยเรายังเอาให้เรา
เออ ยังเนาะ ถามว่าผู้ใดเอา
ขาย หักบ่ได้กำไร
เออ ฝากไว้ในเว็บให้เราก็ได้ดอก
ลึงก็ดีอยู่
ครับ
เท่าใดก็ตัวเนี่ย
ตัวนี้ว่า23ครับ
23,000
ครับ
รอพร้อมทับเนาะ
ครับกำลังที่ ขึ้นนี่แหละครับ
เออเอาบอกเบอร์เนี่ย
062ครับ
ครับ
398
ครับ
8736ครับ
ครับห้อยต้นเนาะ
ครับ
ครับผมเอา อยู่บ้านมีบ่นี่ห้อยต้นคือบอกมา
มีอยู่ครับบ่ได้เอามา
ห้อยต้นเรามีอันงัวงามให้พี่น้องเด้อโทรหาเราครับอยากได้แบบใดร้อยใดก็ โทรหาเราเราสายงามครับสายงามสายเลี้ยง ตัวนี้เราห้องไว้ 23,000 พ่อกับห้อยนี้ห้อยนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้าได้มาจากตัวมือเนี่ย
ได้มาสี่ไร่
สี่ราย มีตัวไหนตัวอย่างแนมเนี้ยเนี่ย มีผู้บ่าวเตี่ย
บ่าวสองแม่สอง
โอ้ผู้บ่าวผู้
ขายแล้วตัวนี้
ตัวนี้ขายไปแล้ว ขายจากพันผู้นี่
ขาย8,000 กว่า
โอ้ตัวบักใหญ่บ่ถึงหมื่นซ้ำตัวนี้
หอดหมื่นบ่มีหอดหมื่นจักโตอยู่นี่
อันนี้เดี๋ยวอันสายนวลๆนี่เด้เนี่ย
สายนวลๆนี่ก็ว่า 8,000
สาวตัวเมีย
ต่อได้จ้ะตัวนั้นว่า 9,000 ต่ได้เบิดมัน
นอนอยู่ โอ้ไปเบิ่งผู้บ่าวนี่เนี่ย
ผู้บ่าวนี่ว่า 4,500 ผู้บ่าวร้อน
ครับตัวนี้ 4,500ตัวน้อยๆเนาะ มันได้จักเดือนนี่ห้อยเนี่ย
มันสิได้ 3 เดือนกว่าอยู่
ซื้อมาอยู่นี่ดินี่ฮะ
บ่จ้า ประมาณ 3 เดือน เขาก็ห้องมาเยอะแยะเป็น 2 อาทิตย์แล้ว
กินหญ้าเป็นยังนี่ห้อยนี้ ห้อยนี้มันกินหญ้าเป็นยัง
กินดี
เอาห้อยนี้บอกเบอร์นะ
086
ครับ
160
ครับ
8610ค่ะ
ครับห้อยนี้เนาะโทรหาเราได้ครับเด้ออยากได้ร้อยใดแบบใด เนี่ยครับ ตัวนี้ 4,500 พ่อกับห้อยบุญถึงพี่บุญถึงสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
พ่อบุญถึงเจอกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองขามนะพ่อเนาะ มาตัวมื้อเนี่ย
โอ้ได้กล้วยน้อยกำพร้ามาตัวนึงแล้วก็แม่นางครับสองนางครับผม
ตัวผู้ตัวแม่เนี่ยควายเนี่ย
ตัวแม่ครับผม
สวยๆเอาดิเอาตัวเมียก่อนเอา
ตัวเมียครับงัวมีคู่นึงครับตัวนาเนี่ยเปิดไป23,500
23,500
ครับตัวนี้เปิดไป13,500
13,500
ครับประมาณครับกล้วยน้อยนั่นเปิด7,500ครับ
เออ
นั่นจ่อๆกันลวดนั่นนะครับผมคุยกันได้หมด
ตัวนี้
3,500ครับผม
23,500
ครับราคาต่อรองกันได้ครับ
ใหญ่เนาะสูง
ใหญ่ครับ
สูงหลายปานใดพ่อนี่เหรอ
ตัวนี้สูงน่าจะ140บวกอยู่ครับผมตอนนี้ครับ
มันเย็บเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกตัวไหนมันมีชื่อพ่อบ่
มันมีซื้อพ่อครับเป็นงัวบ้านๆเท่านี้แหละครับ
โอ้
แม่เป็นบามันหนังหนาดีครับแข้งขาใหญ่
ดี หัวเบิ่งขาด้วยหัว
ครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
มันมีตำหนิ
อันนี้ห้องไว้3,000เนี่ย
ครับอันนั้น13,000
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยเอา
เบอร์ผม063
ครับ
780
ครับ
2841ครับผม
ครับพอไปถึงเนาะ
ครับผม
เอาครับผมเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดทีนึงครับ ตัวนี้ห้องไว้13,000
13,000ตัวน้อย7,500
ยาวดีเนาะ
กล้วยนี่ครับกำพร้านี่ต้นใหญ่หานุ่ม นาเลี้ยง
ว่าเราไปตาเลี้ยงดีด้วยครับนี่ดูเรื่องกับยาวดีพ่อแม่ ตัวนี้20,000กว่า
ครับแม่นครับเนื้อหนังหนา ลำตัวใหญ่
ยาวอัดลาด
ครับ
โอ้เป็นว่าจะเดือนเรานี่พ่อนี่
ปีกว่าครับผมตัวนี้
กลับไปฟอทับได้หน่อยเนาะเลี้ยงจักน้อยเนาะ
จะบ่เกิน3 เดือนครับเพราะว่าตอนนี้ได้16 เดือนแล้วครับ17 เดือนเขาแล้ว
18 19 เดือนก็ทับแล้วนี่เนาะ
ครับแม่นครับพวกนี้19 เดือนก็ทับได้แล้วครับ
เอาพี่ถึงขอบคุณครับผม
ใส่ดีครับ
ตื่นมันตื่นมันตื่น
ตื่นที่คือแบบครับไม่ได้ แล้วจับดึงจูงไปใส่กระเด็นมัด กำพร้าคนนี้ แก้มจำหมดแล้วครับ
ซื้ออยู่นี่ดิพี่ เอาโทรหาแล้วนะครับเด้ออยากได้โทรหาแล้วครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณครับพ่อมันถึงครับ
ครับผมครับ
เอาเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ขอจบคลิป <laughs> ตลาดนัดวัดหนองขามเท่านี้นะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ